สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้บุปผามาอีกแล้ว มาพาพี่น้องมาเบิง ข่าวกข24มาอัปเดตค่ะ มาอัปเดตสถานการณ์ว่าเป็นจังใดแล้วเนาะแปลงนี้คือแปลงหน้าดินทรายเด้อค่ะ แปลงหน้าดินทรายที่บุปผาเคยเอาลงเนาะอันบ่แม่น เป็นแปลงที่ว่าติดบ้านนะคะ ที่บุปผานับกอให้เบิงเนาะ เป็นจังใดนะคะ ห่วงเป็นจังใดอายุเป็นจังใดนะคะ คือใบเหลืองเบิดละค่ะตอนนี้นะคะ ใบเหลืองเบิดแล้วกายเหมาเบิดแล้วสิพามาเบิงห่วงเป็นจังใดนะคะ ตอนนี้นะคะ สิพามาพี่น้องมาเบิงเนาะ รอลุ่นกันอยู่แม่นบ่เนี่ยค่ะ ห่วงเพิ่นกระไดค่ะ พี่น้องคะนี่ นะคะ เป็นตะอนซ่อนคักเด้อเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวเด้อบังแท้ โอ้ย บ่ให้ความร่วมมือเลย <laughs> นี่ค่ะห่วงเป็นจังใดพี่น้องนี่ เหลืองเบิดละค่ะ พี่น้องค่ะ หางเหลืองแล้ว กำลังสิพ่อเกี่ยวล่ะค่ะ พี่น้อง คาดว่านะคะ วันที่ 15 พฤศจิกายนเฮาสิเกี่ยวค่ะ จะเก็บเกี่ยวนะคะ แต่ว่าก็ต้องรอเบิ่งพายุเนาะทางระบบโทรศัพท์เพิ่นก็แจ้งเตือนมาว่าพายุสิเข้าวันที่ 7พฤศจิกาคมโอ้ยมึงติละพี่น้อง ขออภัยค่ะ พฤศจิกายน <laughs> นี่ค่ะ นี่นะคะนี่เหลืองเบิดแล้วเบิงโดยรวมเนาะค่ะพี่น้องเบิงภาพโดยรวมเด้อนี่ เหลืองเบิดแล้วค่ะ ก็ต้องรอเบิงพายุก่อนเนาะวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ 5 พฤศจิกายนเด้อค่ะ พี่น้องค่ะนี่ อันนี้นกเด็กกินนี่นกเด็กกินนี่นกกินนก เจ้านกตัวร้ายค่ะ เบิงห่วง คือโดยรวมเนาะค่ะ พี่น้อง เหลืองเบิดละค่ะกะสิรอพายุออกนะคะถ้าจังไหนกะสิเกี่ยววันที่15นะคะ เกี่ยววันที่15ตากนะคะ ต้องรอพายุออก บ่สั่นเฮาสิตากบ่ได้นะคะ มันจะตากไม่ได้เลยนะคะ นี่พี่น้องเห็นเนาะค่ะ ไก่ไปบ่เห็นภาพโดยรวมบ่คะ โดยที่ว่าเฮ็ดเองสั้นแน่ไหวแน่เด้อต้องขออภัยพี่น้อง คลิปที่แล้วบุพาบ่ได้บอกราคาแม่นบอกค่ะ คลิปนี้สิมาบอกราคาเฮาเปิดให้จองเด้อ เปิดให้จองกันอยู่ที่กิโลละ 60 บาทค่ะ เอาราคาแบ่งปัน พี่น้องผู้ใดก็ซื้อได้นั่นนะคะแบบว่าเอาไปเฮ็ดพันธุ์นะคะ ไปเฮ็ดพันธุ์ไปเป็น ขยายปลูกกินนะคะมันเป็นข้าวเหนียวต้นเตี้ยนะคะ หน้าปีนะคะ กิโลละ 60 บาท 25 กิโล 1,200 บาทค่ะ ราคานี้ส่งถึงบ้านนะคะ เก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทางเนาะเฮาเป็นระบบขนส่งเองอาจจะช้าแน่แต่ว่าก็ได้ชั่วถ้าพี่น้องจองกันเข้ามา ตอนนี้ก็ ยอดจองก็เครื่องทางล่ะค่ะพี่น้องจองกันเข้ามาเด้อผู้ใดบ่ท่านใดนะคะ ก็คือว่ามันเพิ่งจะเป็นข้าวที่ได้รับการรับรองปีที่แล้วเนาะค่ะ มันก็เลยอาจจะ ยังบ่ทันแพร่หลายนะคะ รสชาติต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเฮายังบ่ทันได้ซิมค่ะพี่น้อง ยังบ่ได้ซิมเลย แต่ว่าเพิ่นบอกว่าเป็นข้าวผู้ที่เฮ็ดปีที่แล้วเนาะเพิ่นว่ามันเป็นข้าวอ่อนข้าวนุ่ม ความหอมเฮาก็บ่ทันจัก นี่ล่ะบุปผาสิฟ้าวหรือสิเกี่ยวมือบ่เนาะเอาไปสีกินลองเบิ่งแล้วเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะราคาก็ตามที่บุปผาแจ้งนะคะก็ถ้าสนใจก็แจ้งชื่อเข้ามาจองกับเฮาเลยนะคะเฮาสิลงใบจองไว้ให้ก็คือ เบอร์ 0881141198 อันบางท่านเพิ่นโทรมาว่า เว้าไวหลายจดนำบ่ทันว่าซั่นต้องขออภัยเนาะค่ะด้วยที่ว่าย้านแบบว่า ย้านพี่น้องบ่เบิ่งให้ฟ้าวเว้าฟ้าวแล้วนั่นนะแบบเฮาก็มือใหม่เนาะเฮาเป็นศูนย์ข้าวชุมชนนำค่ะ ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านแข็งขยันนะคะตำบลโนนสว่างอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็คือว่าคุณลำปางเป็นผู้บริหารงานนะคะ เราก็เป็นสมาชิกเฮาเป็นเครือข่ายกันนะคะเฮาเป็นเครือข่ายเพิ่นคือว่าเฮา เป็นลูกฟาร์ม ปักดำให้แล้วก็คาดพันธุ์ดูแลแปลงคือเพิ่นเองเพิ่นหาเลาะตรวจแปลงทั้งเบิดเลยค่ะ ให้พี่น้องสำบายใจได้ว่าถ้าได้ไปจากนี้คือ บ่มีพันธุ์ปนแน่นอนค่ะ ถึงจะปนก็ถือว่า น้อยมากนะคะ เพราะว่าเฮาคัดพันธุ์ 3 ถึง 4 รอบนะคะ อันนี้คัดไปแล้ว 3 รอบนะคะ รอบที่ 4 ก็คือก่อนเกี่ยวนะคะ ก่อนลงเกี่ยวแล้วก็รถเกี่ยวเฮาใส่รถเกี่ยว รถเกี่ยวก็เป็นรถเกี่ยวของเฮาเองนะคะ เป็นของศูนย์เองบ่ได้รับจ้างนะคะ ก็คือว่าเกี่ยวแต่ละสายพันธุ์ก็คือต้องมีการล้างเป่า เมล็ดพันธุ์ที่ตกค้างอยู่ในพุงในท้องรถนะคะ ออกนะคะ ให้เรียบร้อย ค่อยมาเกี่ยวสายพันธุ์อื่น ๆนะคะ นี่ก็คือว่าเฮาตัดปัญหาเรื่องปน นะคะ ในรถเกี่ยวได้แล้วนะคะ ตัวนี้แล้วก็ในแปลงเองเฮาก็คัดพันธุ์ให้นะคะ พี่น้องคะ แล้วก็เรื่องต่างๆนะคะเฮาก็พยายามเฮ็ดให้ดีที่สุด เพราะว่าเฮา ด้วยว่าเราเป็นชาวนาเนาะค่ะหัวอกเฮาฮู้ดีว่า ถ้าซื้อเมล็ดพันธุ์ที่ราคาสูง แล้วมันปนมันสิเป็นจั่งใดความรู้สึกเฮา มันเป็นจั่งใดเฮาฮู้ดีค่ะ เพราะว่าเฮาก็ถืกมาคือกัน เฮาอกหัวอกนี่เฮาฮู้นะคะอ่ะให้พี่น้องเบิ่งภาพโดยรวมเนาะค่ะนี่กข24ค่ะ พี่น้องค่ะนี่หางเหลืองเบิดละเด้ออ่ะโทรบอกอีกเทื่อนึงเบอร์โทร 088 114 1198 นะคะ 0967463294 ค่ะพี่น้องคะนี่ นะคะ ให้เบิ่งห่วงอีกก่อนอาจจะว่ามาเบิ่งตั้งแต่หนาผู้เว้า นะคะนี่คือ ห่วงเพิ่นดีหลายค่ะ อาจจะมีนกกินแน่ล่ะแป้งกันกิน นกก็หลายหลายค่ะจนเฮ็ดหน้าปังบ่ได้พูนล่ะทั้งอุบลเฮา โผดหลายนะคะ นี่ค่ะ เป็นเขาที่เพิ่นได้รับรองมาปีนี้แหละค่ะปีที่แล้วเนาะเฮาก็ได้มาเป็นปีแรก ความแสบความนัวนี่ยังค่ะแต่ว่าความทีของเม็ดนะคะนี่ หลายคนก็โทรค่ะมาถามว่าการแตกต่างกับหน้านี่เป็นจังได นะคะบุภาก็บอกบ่ถือให้พี่น้องเบิ่งเอาโหลดแต่ว่ามีเม็ดน่ะจับทีแห้งค่ะ กับสีกอขอหกกะนะให้พี่น้องเบิ่งเอา บุภาก็บ่ค่อยสันทัดนะคะ นี่แหละค่ะโทรจองกันเข้ามาค่ะถ้าอยากได้ไปเฮ็ดพันธุ์เนาะ บ่ถึงสอบเฮาก็ขายค่ะเฮาก็แบ่งปัน5โลขึ้นไปนะคะส่ง5กิโลขึ้นไป5โล10โลได้หมดนะคะถ้าพี่น้องอยากได้นะคะก็คือนี่แหละให้เบิ่งนะคะ แบ่งปันกันค่ะเอาไปเฮ็ดเอาซื้อน้อยๆไปเฮ็ดพันธุ์ไว้ซะก่อนปีหน้าก็จังลงเต็มพื้นที่ เป็นข้าวที่รับรองพันธุ์จากกรมการข้าวแล้วนะคะหลายคนก็ว่าขายลงสีได้บ่มันเป็นข้าวกอขอล่ะค่ะ เป็นข้าวกอขอแล้วนะคะก็น่าจะขายได้นะคะตั้งแต่หลายพันธุ์ที่บ่ทันได้รับรองพันธุ์ก็ยังขายลงสีทั่วไปได้นะคะ นี่นะคะ เบิ่ง บุผารุ่นขนาดเด้พี่น้อง รุ่นว่าสิได้เป็นตันคือเพิ่นว่าบ่นั่นนะค่ะเฮาก็รุ่น <laughs> แปลงนี้เนาะไหลกว่าที่เป็นหน้าดินทรายเนาะ คลิปก่อนน่ะบุผาพาไปเบิ่งหน้าหินปนดินเหนียวปนหินเนาะมันก็ยังห่วงดีอันนี้แห้งดีค่ะนี่บุผาสูง150ค่ะ สูง150ก็อยู่ระหว่างอกนี่แหละนะคะโหนมห่วงลงมาแล้วพอดีค่ะพอดีถ้ามันเอาเกี่ยวกันหนึ่งใส่พอดีเนาะ อาคลิปนี้ก็ล่ากันไปก่อนค่ะพามาเบิ่งจังสีเนาะว่าหอดใสแล้วเป็นจังได้นะค่ะลงให้เบิ่งละเด้อค่ะนี่กข24เหลืองอลามเต็มธงแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่เกี่ยวนะคะจะเกี่ยววันที่15กลางเดือนนะคะเพราะว่านี่เห็นพี่น้องเห็นบ่คะนี่ เม็ดยังบ่ทันสุกเบิดค่ะ การแตกแต่การ มันสิเฮ็ดให้ว่าไปวานย่ามไปนะมันสิตาบอดนะคะเพราะว่ามันยังไม่สุกหมดทุกเม็ดเด้อค่ะ ยังบ่สุกยังบ่สุกรอก่อนรอก่อนรอก่อนนะคะคือทำเมล็ดพันธุ์นี้มันต้องสุกทุกเม็ดนะคะ มันจะได้งอกดีแตกดีเนาะอ้าวล่ากันจริงๆล่ะค่ะบานนี้ <laughs> ว่าแต่สิลาสิลาแล้วบ่ลาจักเทื่อเนาะ ลากันไปก่อนค่ะคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าบุปผาสิพาไปเบิ่งกข103เนาะค่ะเป็นข้าวเจ้าพันธุ์ใหม่นะคะสูงอยู่ที่140แต่ว่าบ่ล่มค่ะต้นนี้ก็ดีต้นแข็งแรงดีนะคะ ลากันจริงๆขอบคุณที่มาชมคลิปมาให้กำลังใจนะคะถ้าอยากได้พันธุ์ก็คือโทรเข้ามานะเดี๋ยวบุปผาสิปักหมุดไว้ใต้คลิปเด้อค่ะ ถ้าพี่น้องอยากได้อาจสิปักหมุดเบอร์โทรบางเทื่อเฮาให้เบอร์โทรไปในอันนี้มันอาจจะผิดกฎชุมชนเพิ่นเนาะค่ะเฮาก็ต้องระวังนิดนึงเฮาเป็นมือใหม่นำ เฮายังบ่ฮู้ปานใดนะคะก็ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าแต่ว่าอยากจริงๆนะอยากแบ่งปันพี่น้องอีหลีล่ะเฮาเป็นศูนย์ข้าวชุมชนค่ะในราคานี่เฮาแบ่งปันแบบสุดๆเลยนะคะ เป็นเครือข่ายเดียวกันกับคุณลำปางนั่นล่ะค่ะเบอร์โทรก็เลย คล้ายๆกันนะคะ ลากันไปก่อนขอบคุณจริงๆขอบคุณมากมายขอบคุณมากค่ะ